Uh, Hi everyone, I'm here at Sok Ngai Temple or Ban Sok Ngai Temple. I do this video for uh, my FC request. They want me to review everything. เอดบ้านโศกไงไซสิสตาโพรเวนส์เนาะข้าพเจ้านี่ก็ได้อยู่วัดโศกไงเนาะในบ้านโศกไงเนาะเฉพาะลาคลิปนึงข้าพเจ้าก็เทไปแล้วเริ่มต้นมาจากสัมเคเนาะคุกซัมเคแล้วก็การคุณเค้มานี่ก็มาเข้าบ้านโศกไงกับมาเข้าวัดก่อนคาเดนเนาะ เ็ตตามเอฟซีพึ่งขอห้องเนาะแต่เขตนี้ยู่เก้าเขตจะน่ะรวมพัฒนาเมืองไซเซิลกันเนาะ this area is close to ไ i เ e i า development zone วันนี้เขาจะเข้าไปทั้งบ้านกันเนาะอันนี้อยู่ในวัดเนาะเขาจะเข้าไปทั้งบ้านกัน สวยงามเนาะสวยดีพี่น้องงามดีเนาะงามหลายาบ้านบ้านเขาก็ได้อันนี้อยู่วัดป่า โซกเงยเนาะแต่เป็นอยู่ในบ้านโซกเงยเหรอเนาะอันนี้วัดป่าโซกเงยเดี๋ยวนี้เด้อที่ว่ากายจำเคมะเนาะก้อนช่องจำเขนขับเจ้าชีโรตมาเนี่ยเราเป็นนวัดบ้านโซกน้อยเนาะ ได้แก้ค่าไปแล้วอันนี้เป็นบ้านโชคไงเนาะงามดีนะว,ว้าวเม่น้ามาครับเจ้าจะมาถ่า,ายรูบเนาะอยู่ที่นี่แต่มืนอนี้ขอเฮตแต่ทำเต่เฮตเตแต่วิดีโอให้เอฟซีเนาะอันนี้เพิ่นกำกังก่อสั่งใหม่ก่อสั่งใหม่เนะวาะว้าว น้ำดีขดึ้นหน่อยเด้ออันนี้เพียงเพียงจใน,น,นวัดเนาะเนาะจในวัดว้าวน้ำดีขึ้นนะงามไรงามไรเลยเด้อว้าว งามหลายงามหลายเนาะงามหลายงามหลายอันนี้อยู่ใน,นบริเวณวัดจะได้เห็นเนาะเพราะว่า,นนา,าข้าพเจ้าเห็นวัดงามกันเลยอ่ามาถ่ายไว้เนาะถ่ายวิดีโอไว้เพื่อให้เอฟซีได้เห็นว้าวตัวนี้ก็จะเป็นข้างวัดเนะาะทั้งหน้าวัดอีกทั้งนึงเบื้องนึงน้อยเนาะว้าว この間。